ขี่ไปเร็ว มาที่มา ขี่มาเร็ว ขี่มา เร็ว หันมาทางนี้หันมาทางนี้ มองข้างหน้ามองข้างหน้า มองข้างหน้า มองอีก ขี่เร็ว ให้ขี่จักรยาน เดี๋ยวจะขึ้นไปทน มายิ้มนี่ต้องมายิ้มนี่ไปยิ้ม ไปยิ้มนี่ มายิ้มสิครับเอ้ย
หนูเจอปากกาสองแท่ง
ไปขี่จักรยานไปขี่จักรยานไป เร็วเร็ว มาลงมา ไม่งั้นขี่หนีแล้วนะ เร็วลงมาเร็ว ปื้มมาอย่างงี้ปื้มมาอย่างงี้ นี่ขึ้นนี่บาย อ๋อถูจ้าไหนถูจ้าใหม่ดิ ถูจ้าใหม่ถูจ้าใหม่ถูจ้าใหม่ ไม่เอาไม่ขี่ขี่จักรยานถูจ้าก่อน โอ้ขึ้นไม่ได้นะพระ ถูจ้าก่อน เร็ว อ่ะถูจ้า
แป๊บหนึ่งจ้า
มาขี่จักรยาน
อ่ะทูจ้าละทูจ้า ทูจ้าแล้ว
มาขี่มา ขี่มาดินะไอ้ปื้มชอบขี่หนีน้องว่ะ ขี่มา เดี๋ยวขี่มา
มา มาหาพี่ เร็ว โอ้ยอย่าชน
เร็ว
ห้ามชน
อ้าว ขี่มางี้หันมางี้หันมาหาป๊าป๊าเร็ว อย่างงี้ขี่แข่งกับปื้มเร็ว
มาทางนี้
อ้าวหันมา
เร็ว อ้าว ไปไหน
สงสัยคืออะไร ฮะ
เอาชนชนชนแล้ว